สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะฮะในโหมด CM นะครับกับฮีโร่แดมเปีย
มึงอะช้า
เพราะว่ามึงลีลาวะ
อืม
One of your structures is under attack.
เป็น Dampeer mid lane นะ โชกกันแล้ววะทีมกูชกกันละเอาเลย
อืมผมจะชกกับมันเองนี่แหละ พี่กูโดนเล่นนะ
มันเล่นกูแล้ว แม่งบ้า แม่งบ้า กูให้ทิปมันแล้วนะถ้าเป็น Dota 2นะ ขอยืนดูเวลให้มันหกหน่อยไม่ได้หรอวะไอ้ดอกเพื่อนรัก
ทีนี้ก็หนึ่งใส่กูทั้งวัน ให้กูทำอะไร เขาบอกว่าเล่นเบนยืนฟาร์มทำอะไร
มึงถามมาดิมึงให้กูทำอะไร
ให้กูทำอะไร กูแชร์ให้อะ
มันน่าจะเปลี่ยนมาเอาเราแหละ
มึงแชร์ให้มันเล่นเหรอ
เออกูแชร์ให้เล่นนะเฮีย
One of your structures is under attack.
ล้างบวกครับล้างบวกครับ
ผมมีวาร์ปจะหกละหกปุ๊บไปเลย
มาแล้วครับ
มาเลยลุย
Sit down, son.
มึงทำอะไรทำอะไร แล้วกูชกกับไอ้มาคิวกูทีแล้ว
อืม
ตีหาห้องอะ
One of your structures is under attack.
<laughs> เขาขายแล้วเขาขายแล้วมึงไปเลย7 วัน ใช่ไหมนนท์7 วันเลยปะ
7 วัน หมดแล้วมานานหมดแล้วถอย
หมดแล้ว 7 วันเลย เต็กต่อ มึงคิดว่าพวกนี้เป็นพวกปัญญาอ่อนปะวะมันพิมพ์แต่คำเดิมๆกูว่าแม่งเป็นพวกปัญญาอ่อนนะเว้ย
ไม่อ่อน
มันเหมือนบกพร่องอ่ะกูพูดจริงๆเลย เห็นปะ เหมือนบกพร่องอ่ะ
One of your structures is under attack.
มีหลัก ฐานเยอะเลยอะ
เออเราไม่ได้ยั่วยุเขานะเราแค่ติ๊กแบบครั้งเดียวพอแล้วมันก็พิมพ์เลย
มันเปิดใส่ผมก่อนด้วยซ้ำ
คือเกมเนี้ยผมว่าจะเล่นแดมบิงนะทุกคนบิงแล้วก็ขึ้นกิมมอนะครับกิมมอชิ้นแรกแล้วก็ BKB
ศัตรูหายไป
วอนหมดละ
อ้าวส่วนตาปูน
กูงงรู้ล่างพี่ขอนะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป โยนกันไปโยนกันไปตัน จะได้เนี่ย
พระเอกมาแล้ว กูได้ต่อเลยอิโรเนีย
ไปไปไป พี่กูยืนทำอะไร
กูโดนปลดอาวุธไง
เออ
เมื่อกูทำอะไรอ่ะ เต้นจำบ้า
เออ อันนี้บอกทีมเลิศไปปะ งงไปวะทีมดีเกินเงี้ย
โยนให้ไหมล่ะ
นี่ทำอะไร
เดี๋ยวก็พิมพ์ให้ใส่มึงอีกอ่ะติ๊กขับพ่อง
ซ้อนทันแล้วไอ้นี่ทำอะไรไอ้นี่คนซ้อน
กูชอบอ่ะ เอาไปอยู่คุกอัสคาบัน
ถอยถอยถอย
ไอพี่มานะพี่มานะพี่มาพี่มาพี่มา
ไม่มีอันติด้วย เออเดี๋ยวรอให้
เบอยู่ในป่าเอาเบหน่อย เออไล่เบไปไล่เบไป
ยังบิงไม่ได้แต่ผมไล่
ไล่เบไปเอาด็อกก็ได้เอาด็อกก็ได้
สโลว์ให้ สักตัวมึงทำอะไร
ไป ทั้งวันอ่ะก็บอกเลย
อันนี้กูก่อนเนี่ย
ชกก่อนนะกูชกคืนไม่พอใจแล้วไม่ยอมแล้ว
เออ ติ๊กปุ๊บกูก็โดดใส่ให้แล้วก็บอกลีลาแต่มึงวิ่งไม่ทันแล้วก็บอกว่ากูเข้าแล้วมึงอะไม่ทันบอกติ๊กบอกมึงอยู่พิมพ์บอกมึงอยู่
สรุปมึงผิดนะนนท์มึงรู้เปล่าเพราะว่าเขาพิมพ์บอกมึงอยู่
เออผมผิด พิมพ์ทำไมอะมึงไม่มีไมค์อะ
ไม่มีไมค์เหรอ ผิดทำไมวะ เขาจะชกป้อมกลางกูแล้วเอาปะ
ตายป่ะไม่รู้
ก็ต้องลองอะ
I amaze myself.
นั่นแทงเลยนะเฮ้ย
วิท <laughs> วิท
มึงพิมพ์ไปนี้มาทำไม
เอาป่ะอยากเล่นป่ะ
มาทำไม <laughs> พี่ออมอยู่พี่ออมอยู่ มึงมีเตะปะล่ะมีวอยนะ
มี อยากได้เชียร์
พี่ เอามึงต้องเข้าก่อนปะมึงต้องเข้าก่อนเอาเดี๋ยว
ชี้ตาย
Bonafide badass.
เออวิดีเล่นดีจัง
เขาโฟกัสเลนเราอยู่อะแป๊บนึงนะพี่ยังไม่มีพุ่ง
ผมมีแค่โดด
ไปพี่แทงให้พี่แทงให้
ช้างตามไม่โดนผมเป้าดีผมเป้าดีผม
โอเค เขาเพิ่งเกิดนะเว้ยนนท์
ตายแล้ว
ก่อนปะอีกรอบปะ
ได้พี่ไม่มีมานา
กูเล่นได้กู
สวย
What a mess.
พี่ทำอะไร
ไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกัน ล็อกวาบลงแล้วกู ระวังด็อกนะเว้ยพี่หมดละอันนี้โลจริงอะ
เออกลับแล้วกลับแล้ว
คุ้มแล้วไฟนะคุ้ม สักหน่อยได้นอนสักหน่อยดิสกิดเขาหน่อยดิ
เฮ้ยมันติ๊กคืนวะ ติ๊กกูทำไม ถามมัน
ระวัง
ติ๊กกูทำไม
One of your structures is under attack.
แล้วมันจะนี่ต่อวะมันจะเล่นวะเอาอีโรเนียหรือเอาเบเฮมอส
ได้ อยากได้อิโรเนียมากกว่า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มันขึ้นไปบนวะ
นี่อิโรเนียรู้ล่าง มีบิงปะ
ทันอยู่นะถ้าจะเอาจริงๆ ต้องลองให้ช้างมันชนก่อนอะ ไม่ชนสักทีวะ
Damn, I'm good.
พี่ไปเอารุนล่างเลย
ลุยเอง
ตัดไปแล้วนี่
ไม่ถึงว่าผมลุยเอง
อ๋อ ไอ้ด็อกไปไหนวะ
นั่นน่ะวิ่งอยู่นะ
มีอันติปะมีดิ
มี
ไปครับ
ฉันคิด
มึงเล่นเกี่ยวเลย หมักติ๊กกันเหรอ
Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออ
เอาตรงๆนะทุกคนผมเล่นแดมอะผมชอบออกบัตรชาลิตมากกว่า พี่คุยกับช้าง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มึงมานาวอยปะเนี่ย
ล็อกมาคุยกับผมด้วยเลย
มาทำไม <laughs> มาไม่เคยทันสักไฟอะ
อืม
โอเคครับทุกคนครับอธิบาย skill กันนิดนึงนะฮะ skill หนึ่งของ Dampeer จะเป็นการ fear รอบๆเป้าหมายนะทำให้ศัตรูสับสนนะครับแล้วก็ทำ damage นะ skill 2เป็น skill พุ่งเข้าไปนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ทำ damage skill 3เป็น passive ครับโจมตีเพิ่มพลังดูดเลือดนะครับ ulti ก็คือกัดฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ทำ damage นะ skill ulti เราต้องพยายามเก็บลูกแก้วให้ครบ3ลูกนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกับ skill เราทั้งหมด จะทำให้ skill เราแรงขึ้นนะครับกูต้องฟังพวกมึงติ๊กใส่กันนะเนี่ย
<laughs> มันมีคนติ๊กกับผมด้วยเนี่ยผมไม่ได้ติ๊กคนเดียวเนี่ย
ใช่ไหม
ใครติ๊กด้วยไม่รู้เนี่ยวินดีช่วยกูแน่เลยเนี่ย
กระทาฟ้าจะทำให้ skill ulti เราเก็บลูกแก้วเพิ่มขึ้นอีก3ลูกเป็น6นะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ Dampeer เห็นเบเฮมอสอยู่นะเมื่อกี้ ช่วยกันติ๊กอะทำมาหากิน หนึ่งไม่โดนเนี่ย ตักตายปะไม่ตาย กูโคตรชอบเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย solo queue ว่ะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ใช่เปล่า solo queue จริงเปล่า
ออกอะไรดีวะฟอนต์ดีวะ
ติ๊กทำไม ไปติ๊กติ๊กกันไป
คือผมไม่ได้ติ๊กแล้วเนี่ยอ๋อมันมีคนช่วยติ๊กเนี่ย
ต้องดูสีชื่อป่ะใครเป็นคนติ๊ก
มันไม่ได้ติ๊กถ้ามันติ๊กติดเป็นระวังมันก็ดูได้
สีชมพูคือวินดิตติ๊ก ติ๊กว่าให้ระวัง เอ้ยรีโอ้
ต้องใบ
รวยวะรีอันตีเลยวะ พักช่วงหายใจสักหน่อยก็ได้มั้ง กูอยากได้กิมมอไม่ใช่หรอก กูขอกิมมอติดหน้าปกก็ยังดีอ่ะ
อ๋ออยากเท่
เอออย่าให้มันมีแต่ดาบแสงเลยนะนนท์พี่ขอร้องเลย
<laughs> ก็ประเทศไม่น่าจะบวกใครติ๊ก
ไอ้แรกๆเราก็บวกกันสองคนเนี่ยแล้วมันไหลเลยนะไอ้เนี่ยก็มากันไม่พักกันนะ มันเลยทีนี้ แป๊บกูก็เบ้งละ กูติ๊กด้วยอ่ะ
<laughs> อย่าติ๊กแค่ติดระวังนะเดี๋ยวโป๊ะ
กูติ๊กด้วยนะ แม่งบ้า แม่งบ้า กูต้องมานั่งฟังเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอะใครบ้านใครมันจะระเบิดวะ
ฟาร์มล่างเดี๋ยว
ฟาร์มดีกว่าฟาร์มดีกว่าทุกคน
เฮ้ย
ไอ้ด็อกวะมานาน้อยด้วยไม่ออกนูวะ
เหยื่อโอชะ อ้าวไอ้หนุ่ม
กูนึกว่า เสียงแอนนาขึ้นเมื่อกี้
นั่นแหละถั่วต้วมอะไร
ไม่มันจะ immortal ไอ้ถั่วต้มเนี่ย immortal
ถ้าก่อนอีมันพูดว่าอะไร
ไม่รู้ว่ะ จำไม่ได้ว่ะ
ปาด very good very good
นั่นอิดปงลางไอ้นนท์
ยังไงว่าแอนนาก่อน เนี่ยวินดิติ๊ก
ชอบชอบชอบไม่ดีชอบ
Regeneration.
อืม อืมเป็นไง แต่ความสนุกความบันเทิงเป็นความรำคาญ
มันติ๊กพี่เหรอมันติ๊กพี่เหรอ
ไม่
ใครติ๊กเนี่ยกูอยากรู้ตอนนี้
อันนี้เป็นเด็กกับกูติ๊ก ไม่ดีไม่ดีปะ
มี
โอเค
มีกี่รอบสองรอบสองรอบปะ
มีกี่รอบ ไปรอบนึง
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย พีจีแล้วรอบนี้พี่
ไม่เป็นไร กูได้กิมมอ ติดปกกูก็พอใจละ
ทีนึงเออ
เราน่ารักไง เจเจว่ะทุกคนกูยังไม่อิ่มเลยอ่ะกูอยากอิ่ม
เอามาเอามาโหวตมา
โอเคครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ Dampeer นะครับคลิปสั้นจัด อิ่มแล้วเว้ย
เอออิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วสบายใจแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายฮะ